คนที่ทำกรรมไว้กับพ่อแม่ ชีวิตมักจะเป็นแบบนี้โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 1 กรรมกับพ่อแม่คืออะไร เรามักพูดว่าให้ระวังอกตัญญูจะตกนรก แต่ถ้าถามให้ลึกกรรมกับพ่อแม่คืออะไร ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร ผู้ใดไม่รู้คุณย่อมชื่อว่าอสัตตบุตร แม้นบำเพ็ญบุญใหญ่หลวงแต่ทอดทิ้งพ่อแม่บุญนั้นก็ไร้ผล ดังนั้นกรรมกับพ่อแม่คือการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ที่ไม่รู้คุณ ไม่สำนึกคุณ หรือจงใจเบียดเบียนท่าน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ กรรมเหล่านี้ไม่เคยหายไปจากใจของเราเอง และบางครั้งมันจะย้อนกลับมาอย่างแนบเนียน ข้อที่ 2 ชีวิตติดขัดโดยไม่มีสาเหตุ หลายคนทำงานเก่ง เรียนดีก็แล้ว ขยันก็แล้ว แต่กลับไม่ไปไหนสักที เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดไว้ นั่นอาจไม่ใช่เวรกรรมจากอดีตไกล แต่เป็นเวรกรรมต่อพ่อแม่ในชาตินี้ ที่เรามองข้ามไป คนที่เคยพูดตัดพ้อพ่อแม่อย่างรุนแรง แม้เพียงคำเดียวในวัยเด็ก จิตสำนึกจะฝังลึกและย้อนกลับมาเป็นเงากรรม ผลคือจะเจออุปสรรคที่หาสาเหตุไม่ได้ เหมือนถูกโลกแกล้งทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ข้อที่ 3 เสียของดีต่อหน้าต่อตา บางคนมีโอกาสดีวิ่งเข้ามา มีคนรักที่ดี มีเพื่อนที่ดี แต่สุดท้ายก็พัง ทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังจะดี แต่พังลงก่อนถึงฝั่งเสมอ ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเคยปล่อยให้พ่อแม่ลำบากทั้งที่ตนมีโอกาสช่วยแต่ไม่ช่วย ย่อมได้รับผลเป็นการเสียของในภพนี้ ของดีมาแล้วก็ไป รักดีอยู่ได้ไม่นาน นี่คือกรรมแห่งการเพิกเฉย ข้อที่ 4 โดนเอาเปรียบทั้งที่ไม่สมควร บางคนเป็นคนดี อ่อนโยน ไม่เคยเบียดเบียนใคร แต่กลับโดนเอาเปรียบ โดนโกง โดนหลอกครั้งแล้วครั้งเล่า หากย้อนกลับไปดูอาจพบว่าเคยพูดจาดูถูกพ่อแม่ โดยไม่รู้ตัวว่าท่านก็มีหัวใจ คำพูดของเราอาจเคยทำร้ายคนที่รักเราที่สุด และเมื่อจิตไม่รู้คุณ จักรวาลจะส่งบทเรียนมาเตือน ด้วยการให้เราเป็นผู้ถูกกระทำเสียบ้าง ข้อที่ 5 จิตไม่สงบแม้อยู่คนเดียว บางคนนั่งสมาธิไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ ใจเหมือนมีบางอย่างรบกวนอยู่ตลอด ไม่ใช่เพราะมีผี แต่เพราะมีเวรกรรมฝังอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดละเลยพ่อแม่ที่เลี้ยงมา แม้ย้ายวัด10แห่งใจยังไม่สงบ เพราะเราหนีโลกได้ แต่หนีใจตัวเองไม่ได้ แม้จะไม่ได้ทำผิดถึงขั้นร้ายแรง แต่หากมีความไม่รู้คุณจิตนั้นจะไม่สงบเลย ข้อที่ 6 ความสัมพันธ์พังโดยไร้เหตุผล บางคนรักใครก็ไม่เคยสมหวัง คบใครก็จบไม่ได้ คนรอบข้างพากันตีตัวออกห่าง แม้เราไม่ได้ทำอะไรผิด ลองถามใจเคยตะคอกพ่อแม่ไหม เคยทำให้ท่านร้องไห้หรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่รู้คุณบิดามารดาย่อมเป็นผู้ถูกทอดทิ้งแม้ในหมู่คนดี ผลจากวาจาที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ จะย้อนกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางและสูญเสียได้เสมอ ข้อที่ 7 มองไม่เห็นเป้าหมายชีวิต คุณเคยไหมที่อยู่ดีๆก็ไม่รู้จะเดินต่อไปอย่างไร หมดไฟ หมดเป้าหมาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ในทางธรรม ภาวะนี้เรียกว่าจิตหลง เพราะจิตไม่สว่างด้วยคุณธรรมพื้นฐาน และหนึ่งในคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือกตัญญู ผู้ไม่มีความสำนึกในผู้ให้กำเนิด จะหลงทางแม้นอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง จิตที่ไม่เคยหันกลับไปไหว้ใจพ่อแม่ จะเหมือนเรือที่ลืมทิศ พายไปไกลแค่ไหนก็ไม่มีฝั่ง ข้อที่ 8 สูญเสียซ้ำซ้อนในเวลาสั้นๆ บางคนเพิ่งสูญเสียงานก็เสียแฟน เพิ่งโดนหลอกก็โดนรถชน ชีวิตเหมือนถูกซัดไม่หยุด พระพุทธองค์ตรัสในพระธรรมบทว่า ผู้ใดทำกรรมหนักต่อผู้มีพระคุณ กรรมเหล่านั้นจะกลายเป็นมวลคลื่น ซัดเข้าหาผู้นั้นพร้อมกันหลายระลอก บางครั้งสิ่งที่ซัดมาไม่ใช่กรรมเก่าไกลโพ้น แต่คือผลกรรมกับพ่อแม่ในชีวิตนี้ที่เราหลงลืมว่ามี ข้อที่ 9 หวาดระแวงไม่ไว้ใจใคร ใจคนบางคนแม้นทุกอย่างจะดูดี แต่กลับรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา กลัวคนหลอก กลัวความล้มเหลว กลัวแม้แต่ความสุข ในพระสูตรว่าไว้ ผู้ใดลบหลู่บุญคุณจิตจะตกอยู่ใต้เงาแห่งอวิชชา มองทุกสิ่งเป็นภัยแม้นมิใช่ศัตรู อาการนี้คือผลของการไม่ไว้วางใจผู้ให้ชีวิต ซึ่งสะสมเป็นภาพจำว่าความใกล้ชิดเท่ากับความอันตราย เราจึงระแวงทุกความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 10 หวังสิ่งใดมักได้สิ่งตรงข้าม อยากให้คนเข้าใจแต่กลับถูกกล่าวหา อยากให้เขารักแต่เขากลับหนี อยากให้ครอบครัวอบอุ่นกลับวุ่นวาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมใดมีเจตนา ผลแห่งกรรมนั้นย่อมตามมาไม่ผิด หากเราเคยขัดใจพ่อแม่ ในยามที่ท่านแค่หวังจะให้เราได้ดี เราก็จะรู้รสของความหวังที่ถูกทำลายจากผู้ที่เรารักเช่นกัน เพราะกรรมไม่ได้ย้อนมาเป็นรูปเดิม แต่มาในรูปประสบการณ์ใหม่ที่เจ็บเท่ากันหรือมากกว่า ข้อที่ 11 มีเงินแต่ไม่เคยรู้สึกพอ คุณเคยไหมได้เงินมาเยอะแต่ไม่รู้สึกว่าพอ ยิ่งได้ยิ่งกลัวจะหมด ยิ่งมียิ่งกังวล นี่คือผลกรรมของผู้ที่เคยขัดขวางความมั่นคงของผู้ให้กำเนิด เช่น แย่งสมบัติ ขอเงินท่านเกินกำลัง หรือทำให้ท่านต้องเป็นหนี้เพราะเรา พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดทำบุญแต่ลืมคุณบิดามารดา บุญย่อมกลายเป็นผลไม่เต็มเปี่ยม เหมือนขันน้ำที่มีรูรั่ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ข้อที่ 12 หวังความรักแต่ได้ความร้าวราน บางคนทั้งชีวิตมีความรักหลายครั้ง แต่กลับไม่มีครั้งไหนที่ได้รักที่มั่นคง เคยสงสัยไหมว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อเราทำร้ายหัวใจของคนที่รักเราที่สุดในโลกคือพ่อแม่ เราจะมีพิมพ์เขียวแห่งการพรากติดอยู่ในใจโดยไม่รู้ตัว ในพระสูตรกล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำร้ายรักอันประเสริฐ ย่อมไม่พบรักแท้อันมั่นคง แม้โลกจะมีความรักอีกมากมาย แต่ใจจะขาดความสามารถในการรับรักอย่างแท้จริง ข้อที่ 13 เจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุ บางคนสุขภาพดีมาตลอด แต่จู่ๆก็ป่วยไม่มีสาเหตุชัดเจน รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสถึงเวรกรรมทางกาย ว่าเป็นหนึ่งในเหตุของโรคที่หมอไม่สามารถรักษาได้ และหนึ่งในเวรกรรมที่รุนแรงที่สุดคือทำให้พ่อแม่เจ็บกายเจ็บใจ ไม่ว่าจะโดยการผลักไสตะคอก หรือปล่อยให้ท่านอดข้าวอดยา ผลเหล่านี้จะย้อนกลับมาในรูปโรคลึกลับ ที่แพทย์อาจหาสาเหตุไม่เจอแต่กรรมเจอแล้ว ข้อที่ 14 ทำดีเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเห็น คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำดีมากมายแต่ไม่มีใครรับรู้ ไม่มีใครเห็นค่า เหมือนโลกมองข้ามความพยายามของเรา พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดไม่เคารพบิดาแม้นทำดีต่อหน้าคนทั้งโลกบุญจะไม่ขึ้นสู่เบื้องบน หมายความว่าพื้นฐานแห่งความดีต้องเริ่มจากการเคารพผู้ให้ชีวิต มิฉะนั้นความดีอื่นจะเหมือนพรมที่ไร้พื้น ถูกเหยียบแล้วหายไปกับสายลม ข้อที่ 15 อยู่กับใครก็รู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก คุณอาจเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่น ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ทำไมคนรอบตัวถึงไม่รักคุณเท่าที่ควร ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนท์ว่า คนที่ละเลยพระคุณบิดามารดาแม้นอยู่ในหมู่คนมีใจเมตตา ก็จะรู้สึกว่าโลกไม่ต้อนรับเขา นี่คือวิบากทางใจที่ทำให้ใจไม่สามารถเปิดรับความรักได้ แม้นมีคนรักก็เหมือนไม่มี ข้อที่ 16 มักเจอแต่คนใจร้ายในชีวิต บางคนแม้นใจดีอ่อนโยน แต่กลับดึงดูดคนใจร้ายเข้ามาในชีวิต ทั้งหัวหน้า แฟน แม้กระทั่งเพื่อน รู้ไหมเพราะอะไร เพราะในอดีตคุณเคยใจร้ายกับคนที่อ่อนแอที่สุดในชีวิต คือพ่อแม่ของคุณเอง การไม่ฟังท่าน การผลักไส หรือแม้เพียงน้ำเสียงกระด้างที่ทำให้ท่านเสียใจเงียบๆ จะกลายเป็นแรงดึงดูดให้คุณเจอแต่คนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณเลย ข้อที่ 17 มักมีลูกหลานที่เหมือนไม่รักเราเลย นี่คือหนึ่งในเวรกรรมที่วนกลับมาอย่างแม่นยำที่สุด คนที่เคยละเลยพ่อแม่ ชาตินี้มักเจอลูกหลานที่ทำกับคุณแบบเดียวกัน ไม่ใช่แค่เวรกรรมธรรมดา แต่นี่คือแบบฝึกหัดแห่งกรรม เพื่อให้คุณเข้าใจหัวใจของพ่อแม่ ในวันที่คุณกลายเป็นพ่อแม่ของใครบางคน ข้อที่ 18 ไม่มีใครอวยพรจากใจ คุณอาจมีงานใหญ่ เปิดร้าน สอบบรรจุ หรือแต่งงาน แต่ทำไมไม่มีคำอวยพรที่ออกมาจากใจจริง ทุกคำเหมือนแค่พูดตามมารยาท นี่คือผลของการไม่เคยอธิษฐานดีๆให้พ่อแม่ ไม่เคยขอให้ท่านปลอดภัย ไม่เคยขอให้ท่านอยู่สบาย แม้คำอธิษฐานจะเบาแต่ทรงพลัง และถ้าขาดสิ่งนี้ชีวิตคุณก็จะขาดแรงสนับสนุนที่มองไม่เห็น ข้อที่ 19 ใช้ชีวิตเหนื่อยเกินเหตุ คุณเคยรู้สึกไหมว่าคนอื่นทำเท่านี้ก็ได้ผลลัพธ์ แต่คุณต้องทุ่ม3เท่าถึงจะได้แค่พอประทัง เพราะคุณเคยทำให้พ่อแม่เหนื่อยกายเหนื่อยใจ แบบที่เขาไม่เคยบ่น คุณจึงต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครให้พักพิง ไม่มีร่มเงา ไม่มีคำว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อแม่ช่วยเอง ข้อที่ 20 รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบไม่ยอมให้อภัยเรา แม้คุณจะเปลี่ยนตัวเองทำความดีมากมาย แต่ในใจลึกๆคุณรู้สึกเหมือนโลกไม่ให้โอกาสใหม่ นี่ไม่ใช่ความคิดลวง แต่เป็นเวรกรรมที่ยังคงรอให้คุณกลับไปขอขมา แม้พ่อแม่จะไม่อยู่แล้ว แต่พระพุทธเจ้าสอนให้อุทิศบุญและอธิษฐานต่อหน้าภูเขาแห่งกรรม คือใจคุณเอง เพราะเมื่อใจยอมรับผิดโลกจึงเริ่มให้อภัย หากวันนี้คุณยังมีพ่อแม่อยู่จงรีบแสดงความรักในแบบที่ไม่ต้องให้ท่านเรียกร้อง หากท่านจากไปแล้วจงใช้ชีวิตให้ดี เพื่อส่งบุญไปหาท่านเหมือนเรือที่แล่นไปกลางทะเล จะไม่ล่มถ้าเรือยังมีหัวเรือ และหากคุณเคยเผลอทำร้ายพ่อแม่จงอย่าโทษตัวเอง แต่จงเริ่มใหม่ ด้วยหัวใจที่สำนึกไม่ใช่เพื่อให้ใครให้อภัย แต่เพื่อให้คุณให้อภัยตัวเอง เพราะการให้อภัยตัวเองคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เวรกรรมตามไม่ทัน หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ